ค่ะสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พอดีมีพี่อ่าพี่พี่ขอชม แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะคะ พี่ภาก็มีอยู่ประมาณสองคัน เพราะว่าคันที่สามลูกค้าจองไปแล้ววันนี้เนาะก็มาดูรอบๆคันแล้วกันขับไม่ได้นะคะขับไม่เป็นอ่า เดี๋ยวให้ดูรอบคันแล้วกันเนาะคันนี้จะเป็น สี่เจ็ดศูนย์แปด เช็คร้อยนะคะ เช็คร้อยก็คือเราทำอะไรให้บ้าง เก็บสีเก็บรายละเอียดเปลี่ยนชุดของเหลวนะคะอ่ายางใหม่สี่เส้นอ่าทำใบดันคานล่างให้ใหม่นะคะอ่าเบาะใหม่หลังคาใหม่ค่ะพี่ๆ แล้วก็ใบผานนะคะ ให้ใบเต็มนะคะ จุดยกอุปกรณ์นะคะ ทั้งห้าจุดนะคะ เช็คให้ใหม่หมดเลยนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ คันนี้ราคาเปิดหน้าร้านอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น นะคะ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะ ราคากันก็โทรหาพี่ภาได้เลยนะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกคันหนึ่งเดี๋ยวเอาทีละคันแล้วกันเนาะ จะได้เลือกจิ้มจิ้มไปว่าคันไหนเป็นคันไหนเนาะ คันนี้ สี่แสนหนึ่งหมื่น นะคะ เดี๋ยวพี่ภาให้เบอร์โทรไว้แล้วค่อยโทรหากันนะคะ